สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใส่ลูกบิดห้องน้ำนะครับลูกบิดประตูห้องน้ำนี่ใส่ไม่ยากนะครับ ก็อุปกรณ์จะมีอยู่ไม่กี่อุปกรณ์นะครับ นี่คือลูกบิดนะครับลูกบิดห้องน้ำเราไปซื้อมานะครับ ซื้อมาตามห้างตามอะไรก็แล้วแต่นะครับร้านพวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับที่ผมจะใช้จะมี คัตเตอร์แล้วก็ไขควงแฉกนะครับไขควงแฉกจะแบบไหนก็ได้ขอให้มันขันน็อตได้ก็พอนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับให้เรากรีดตรงนี้ออกนะครับวันนี้ผมจะพาน้องหยกนะครับ พาน้องหยกมาทำนะครับน้องหยกเป็นลูกชายนะครับก็เขาจะลองทำดูว่าเขาจะทำได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูกัน วิธีการนะครับคัตเตอร์ตัดเลยนะครับตัดตามขอบเลยนะครับ ตัดให้มัน รอบเลย หรือตัดให้มันแค่เปิดได้ก็พอนะครับ น้องหยกเขาจะตัดอ้าวแค่นี้ก็พอทีนี้ลองยกขึ้น ตัดปึ๊บดึง อันนี้ให้ลูกทำนะนี่ยกขึ้น ทีนี้ด้านในนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงเป็นเดือยกลอนมันนะครับเดือยกลอนนะครับ แล้วก็มีลูกบิดนะครับลูกบิดนี่เขามาเป็นชุดเลยนะครับลูกบิดมาเป็นชุดแล้วก็มีคู่มือนะครับคู่มือแล้วก็ไอตัวล็อกกลอนนะครับตัวล็อกกลอนแล้วก็มีน็อต แล้วก็มีอุปกรณ์ข้างในนะฮะ ทีนี้เราจะมาแกะดูกันข้างในนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาผึ่งคู่มือมันออกดูก่อนนะครับ อันที่จริงผมก็คือแนะนำเนาะแนะนำว่าวิธีการแต่ละขั้นตอนจะเป็นยังไงอันที่จริงเนี่ย รู้วิธีขั้นตอนมาแล้วแต่ก็อยากจะมาทำคลิปสอนนะครับมันก็มีตั้งแต่ขั้นตอนที่1 2 3แล้วก็ไล่ขั้นตอนไปนะครับอันดับแรกเขาบอกให้แกะนะครับแกะในของประตูตัวเก่าออกจากนั้นก็ทำการดึงนะครับดึงตัวนี้ออกนะครับดึงยังไงเขาก็จะบอกวิธีการต่างๆแล้วก็ไล่ดูตามหมายเลข1 2 3ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการปฏิบัติเลยนะครับวิธีการปฏิบัติเนี่ย ลูกบิดมันจะมีอยู่สองข้างนะครับ อันนี้นะครับคือด้านนอกนะอันนี้คือด้านใน ด้านในมันจะสามารถถอดออกได้นะครับแต่ด้านนอกถอดออกไม่ได้นะครับด้านนอกถอดไม่ได้ด้านในจะถอดออกก็คือก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับเราแกะถุงนี้ออกมาก่อนนะแกะถุงออกมาก่อนมันจะมีไอ้ตัว กดเข้าไปตรงนี้นะครับจะมีตัวกดนี่ตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่ น็อตตัวนี้อยู่2ตัวแล้วก็น็อต เกลียวปล่อยอยู่4ตัวแล้วก็มีตัวนี้แหละฮะตัวสำคัญที่เราจะต้องจิ้ม ตัวนี้ไปพอจิ้มเสร็จแล้วก็ดึงอันนี้ออกนะจิ้มแล้วก็ดึงนี่ออกนะผมจะลองทำให้ดูนะครับนะ นี่นะครับเราก็เอาอันนี้จิ้มเข้าไป พอจิ้มได้อีกมือหนึ่งก็ดึงอันนี้ออกนะครับหรือให้อีกคนหนึ่งจิ้มอีกคนหนึ่งดึงออกก็ได้นะครับแต่ส่วนมากบางคนก็จะทำแค่คนเดียวก็ได้นะครับจิ้มลงไปปุ๊บเพื่อที่จะให้สลักมันหลุดออกไปแล้วก็จะดึง ลูกบิดตัวนี้ออกนะครับ ตอนนี้นะครับวิธีการก็คือคนหนึ่งจิ้มตรงนี้นะครับจิ้มเพื่อที่ให้สลักตรงนี้มันคลายตรงนี้ออกมาเพราะว่าสลักตรงนี้มันจะมาล็อกตรงนี้อยู่นะครับมันล็อกตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันสวมเข้ามามันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นพอดึงออกมาเสร็จแล้วทีนี้เราก็หมุนตัวนี้นะครับ ตัวนี้วางลงก่อน หมุนตัวนี้ออก หมุนออกไปเลย หมุนออกนะครับ วางไว้ทีนี้ก็ดึงตัวนี้ออก ข้างในมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือข้างในมันนะ ส่วนชุดที่ดึงออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะเอาตัวนี้สวมเข้าเดือยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสวมเข้าเดือยตรงนี้ นะครับจะสวมเข้าเดือยตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะสวมให้เราเอาตัวนี้เข้าไปที่ ในห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้วิธีการใส่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นด้านนอกนะครับด้านนอก ตรงนี้จะเป็นด้านนอก ตรงนี้เป็นด้านนอกแล้วยัดตรงนี้ยัดเข้าไปนะ ตรงนี้จะเป็นด้านในห้องน้ำนะครับอันนี้อยู่ข้างในห้องน้ำนะตรงนี้ยัดเข้าไปปุ๊บสวมเข้าไปอย่างนี้นะ สวมเข้าไปนะครับลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านในในห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ นะในห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้เราหมุนด้านนี้หมุนที่เราจะใส่กลอนเนี่ย หมุนออกมาตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะสวมมันนี้เข้านะครับก่อนที่เราจะสวมตัวนี้เข้า นะ ก่อนที่เราจะสวมตัวนี้เข้านะครับให้เราเอากลอนมาใส่ก่อนนะครับรอสักครู่นะ นี่นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะตรงที่เราจะใส่ลูกกลอนนะครับตรงนี้เราจะใส่ลูกกลอนนะ อันนี้ลูกกลอนเป็นอย่างนี้นะครับลูกกลอนที่เราจะใส่เวลาเราปิดนะครับเราจะสวมตัวนี้เข้าด้านนี้นะครับสวมนะไม่ใช่ด้านนี้นะครับด้านนี้เราจะเอาตัวแบนนะครับเข้าก่อนที่เราจะสวมตัวนี้เข้านะครับนะ ให้เรากดตัวนี้นะครับกดเนี่ย กดเข้ามาเลยให้เดือยตัวนี้มันออกมาแล้ว เราก็สวมตัวนี้เข้าไปแล้วมามองด้านในนะครับมามองด้านใน มามองด้านใน นะพอเราจะสวมตัวนี้ให้เรามามองด้านใน มาดูด้านนี้นะครับตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามาปุ๊บเดือยตัวนี้มันจะโผล่ออกมาเห็นไหมฮะเดือยตัวนี้จะโผล่ออกมาแล้วเราสวมตัวนี้ แล้วก็เห็นไหมฮะมันจะเข้าไปล็อกมันพอดีเลย นะอันนี้เข้าล็อกแล้วนะเอาใหม่นะเราจะถอดออกดูนะครับ นี่นะเดือยตัวนี้มันจะสวมปุ๊บเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหมมันจะสวมเห็นไหมเดือยตัวนี้มันสวมเข้ามานี่ก็สวมเข้ามาแล้วนะครับอยู่แล้วเราสามารถบิดสามารถหมุน พอมันเข้ามาอย่างนี้เราก็สามารถหมุนพอหมุนนะฮะลูกกลอนมันก็จะหมุนไปตามด้วยนะเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมสวมเข้ามาเมื่อกี้เห็นไหม สวมเข้าตามรูนี้ปุ๊บเข้ามาเลยนะแล้วก็ใส่น็อตไว้ก่อนนะครับ ใส่น็อตได้เลย ล็อกไว้ก่อน นะ ล็อกไว้เรียบร้อย นะครับเราล็อกไว้เลย ตอนนี้ก็ล็อกบนล็อกล่างไปเลย เราใส่เดือยเข้าไปที่ลูกกลอนแล้ว นะครับ ผ้าตัวนี้จะแกะออกก็ได้หรือไม่แกะก็แล้วแต่นะครับอยากให้สวยก็แกะออกนะครับ นะ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่แกะก็แล้วแต่นะครับแกะได้ไม่แกะก็ได้นะ มันก็เป็นสแตนเลสข้างในนั่นแหละครับโอเค พอเราใส่เดือยนะครับใส่เข้าไปในเดือยของลูกกลอนเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับให้เราใส่ไอ้ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองที่เราใส่คือตัวนี้นะครับสวมเข้าไปเลยนะครับ สวมเข้าไปถูกข้างนะครับ สวมเข้าไปตรงนี้มันจะเป็นน็อตให้เราใส่สองอันใช่ไหมแล้วก็สวมเข้าไปให้มันตรงนะแล้วก็ใส่น็อตมันจะมีน็อตตัวใหญ่ มันจะมีน็อตตัวใหญ่ๆอยู่สองอัน จะมีน็อตตัวใหญ่ๆอยู่สองอันไอ้สีทองแดงอะนะแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไป พยายามให้มันตรงนะครับตรงรูมันจะหมุนเข้าไปได้ หมุนน็อตแรกก็หมุนให้มันพอหลวมๆก่อนจากนั้นก็น็อตที่สอง พอมันได้กันแล้วก็ขันให้มันแน่นสนิทเลยแต่อย่าขันแน่นจนไอ้ประตูห้องน้ำมันบุ๋มเข้าไปนะครับ ขันที่มันให้มันพอดีพอดีมือพอดีแรงมือนะไม่ใช่ขันจนแบบ เดี๋ยวก็จะขันเรื่อยๆนะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ขันไป ขยับไปมุมนึง จะได้เห็นว่าเราขันอย่างนี้ ผมจะขันไปประมาณพอแรง แรงแต่เขาเรียกว่าตึงมือนะให้มันตึงมือของเราอย่าให้มันฝืนแบบหมุนอัดซะจนแบบ นะครับนี่ครับหมุนเสร็จแล้วนะครับขันต่อไปอันต่อไปนะครับให้เราใส่ตัวนี้นะครับ ตัวรองสุดท้ายใกล้จะหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็หมุนเข้าไปหมุน ตอนหมุนไปเหมือนตอนที่เราหมุนออกตอนเราหมุนออกแล้วก็หมุนธรรมดาอย่างเงี้ยหมุนเข้าก็หมุนอย่างเงี้ยนะฮะหมุนเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยจากนั้นก็หมุนให้มันแน่นนะครับจากนั้นก็หมุนจนแน่นเลยนะครับ แน่นแล้วนะครับเนี่ยแน่นเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้วิธีการสวมนะครับให้เราสวมด้านไหนก็ได้เราหมุนให้มันสวมได้นะครับ เราหมุนให้มันสวมได้สุดท้ายเวลาเราหมุนมาจะให้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันจะมาล็อกนะครับล็อกกับเหมือนที่เราตอนที่เราแกะออกนี่แหละ ตัวนี้เลยตอนที่เราแกะออกที่เรากดเราแกะออกนะครับ นี่นะครับพอมันสวมเข้ามานะ เราหมุนเข้ามาให้มันได้ล็อกของมัน นะจากนั้นเราก็หมุนให้มันเข้าไป นะครับหมุนให้มันเข้าไปล็อก มันถูกข้างนะมันถูกข้างจะเข้าไปล็อกเลยเนี่ยล็อกแล้ว นะครับ มันจะล็อกเข้ามาได้แล้วนะถ้ามันหมุนถูกข้างมันจะเข้ามันสามารถล็อกข้างนอกก็ หมุนออกไม่ได้นอกจากว่าด้านนี้จะเปิดคลายล็อกให้ มันถึงจะได้แต่ถ้าหากว่าล็อกด้านในสมมติว่ามีคนที่เผลอกดล็อกแล้วก็ปิดประตูวิธีการจะเปิดก็เอาเหรียญบาทนะครับเหรียญบาทมาใส่ตรงนี้แล้วก็หมุนนะครับเอาเหรียญบาทมาใส่หมุนได้เลยนะครับสมมติว่าเผลอ ก็เอาหมุนเอาเหรียญบาทมากดหมุนได้นะครับ เนี่ยสมมติว่ามันล็อกข้างในละเอาเหรียญบาทใส่เข้าไปก็หมุน เห็นไหมมันจะคลายล็อกมันก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ สมมติว่าล็อกข้างในเนาะข้างในล็อก เนี่ยข้างนอกเปิดไม่ได้ เนี่ยเปิดไม่ได้เลยก็เอาเหรียญบาทนะครับเหรียญบาท ได้แล้วนะหมุนได้แล้ว โอเคเนาะเข้าใจเนาะก็คือเป็นการเสร็จนะครับก็น้องหยกก็เป็นผู้ช่วยนะครับน้องหยกก็เป็นผู้ช่วยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ